ครับทุกคนวันนี้ก็ผมจะมาถ่าย vlog ไปออกกำลังกายที่ฟิตเนสมอลล์ครับผมไปกันเลย
I give in to the lesser fight. My body aches to be satisfied. My weakness comes and goes. My weakness comes and goes. I'm reaching out for the easy high.
เช้าวันที่อากาศสดใสก็นานแล้วที่ไม่มีเหตุการณ์แบบนี้ เป็นการที่เรากลับมาออกกำลังกาย หลังจากที่ไม่ได้ออกกำลังกายมานานเป็นเวลา 2 ปี รู้สึกได้ว่าร่างกายของเรานั้นบวมขึ้นเยอะมากเลย นี่แหละเป็นโอกาสสำคัญ
ครับทุกคนก็ตอนนี้ผมอยู่ในฟิตเนสมอลล์แล้วครับ แต่ว่า เราต้องเปลี่ยนชุดกันก่อนก็คือกางเกงมันขายาว เดี๋ยวผมต้องไปเปลี่ยนเป็นขาสั้นก่อนครับผม
สำหรับการมาออกกำลังกายขา กางเกงขายาวก็คงไม่เหมาะสำหรับที่จะเล่นเครื่องเล่นต่างๆ เพราะว่ามันอาจจะทำให้เรารู้สึกอึดอัดได้ ง่ายที่สุดก็คือการเปลี่ยนเป็นกางเกงขาสั้น อันนี้ก็เราก็ได้ลงมาด้านล่างแล้ว เตรียมพร้อมที่จะออกกำลังกายแล้วครับผม
I give in to
ตอนนี้ผมก็อยู่ในฟิตเนสมอลล์แล้วครับผมซึ่ง เราก็ลงมาเล่นกันชั้นล่างเมื่อกี้ก็ขึ้นไปเปลี่ยนเสื้อผ้าด้านบนมาครับ ก็ จริงๆวันนี้คือโปรแกรมที่จะมาเล่นขาแต่ปกติจะมีเพื่อนมาเล่นด้วยแต่ว่าวันนี้เพื่อนไม่น่าว่างก็เราก็จะเล่นกันไปเรื่อยๆนั่นเองครับผมเดี๋ยวเราจะเริ่มง่ายๆด้วยการวอร์มขาก่อนครับผม มา
Fortify this strength of mine. My weakness comes in.
เมื่อกี้ก็วอร์มขากันไปแล้วครับผมเดี๋ยวขออนุญาตถอดแว่นดีกว่าเพราะว่า เปียกเหงื่อหมดเลย เราก็จะเริ่มท่าแรกด้วยท่า compound ก็คือแบบให้มันได้ทั้งตัวก่อน
เราก็ปรับระดับของลูกน้ำหนัก ซึ่งเราก็ไม่ได้เล่นเยอะเกิน เนื่องจากว่าหลังจากที่เรากลับมาออกร่างกาย เราก็ยังไม่พร้อมก็ค่อยๆวอร์มไปก่อนครับผม เพื่อให้ร่างกายรู้สึกคุ้นชิน
ผมก็จะเล่นท่านี้ประมาณ8ครั้ง4เซตครับผม ก็คือผมเพิ่งกลับมาออกกำลังกายก็เอาแบบวอร์มๆไปก่อน และที่ขาดไม่ได้เลยตอนเราเล่นเหนื่อยๆก็ น้ำเปล่าไม่ได้สปอนเซอร์นะครับ ช่วยได้
การออกกำลังกายด้วยน้ำหนักที่ไม่ได้มากขนาดนี้ ก็ทำให้เราเสียเหงื่อได้เยอะมากเหมือนกันนะครับเนี่ย
Weakness comes and goes, it goes.
It goes.
ต่อไปก็จะเป็นท่าที่เขาเรียกว่า leg deadlift นะครับทุกคน เริ่มตึงขาแล้ว
เราก็ออกกำลังกายโดยท่า Leg Deadlift ทั้งหมดประมาณ 10 ครั้งเป็นจำนวน 4 เซต เท่านี้ก็ทำให้เรารู้สึกได้เผาผลาญได้เยอะมากจริงๆ เดี๋ยวเราไปลองดูท่าต่อไปกันเลยครับผม
ต่อไปเราก็จะมาเล่นเครื่องเล่นตัวนี้ก็คือสร้างกล้ามขา มันเป็นเครื่องเล่นที่เราสามารถเล่นโดยที่แบบไม่ต้องมีคน save ก็ได้ เพราะว่าเครื่องเขามีตัว save ให้เราอยู่
เราไม่ได้ออกกำลังกายนานมากจริงๆ แม้กระทั่งการจะเข้าไปนั่งเล่นเครื่องนี้ยังทำให้เรารู้สึกเดินเข้าอย่างแปลกๆเลย แต่ก็เป็นการกลับมาออกกำลังกายที่ดีเหมือนกันนะ
ซึ่งท่านี้นะครับทุกคนผมก็จะเล่นประมาณ 12 ครั้ง 4 เซตด้วยกันครับผม ไปลุยกัน
ผ่านไปแล้ว 3 ท่ากับการออกกำลังกายขา ดูจากเหงื่อที่เปียกปอนบนเสื้อของผมก็ทำให้รู้ว่านี่ก็เป็นการที่ทำให้เราได้เผาผลาญได้มากจริงๆ ไปลุยกันต่ออีกนิดนึง
I give in to the lesser fight. My body aches to be satisfied. My weakness comes and goes. My weakness comes and goes.
ตอนนี้เราก็เล่นเจ้าเครื่องนี้เสร็จละ ต่อไปเราก็จะเล่นขาอีกเครื่องหนึ่งที่เอาไว้แบบเรียกว่าอะไรอะงัดเดี๋ยวไปดูกันว่าคือเครื่องอะไร ตรงนู้น
My weakness comes and goes.
ทุกคนต่อไปเราจะมาเล่นเจ้าเครื่องเนี้ย เราจะเล่นกันทั้งหมด2 ครั้ง 4 เซตนั่นเองครับผม มาลุยกัน
เราก็เดินกลับไปปรับน้ำหนักให้เหมาะและพอดีกับตัวเรา ซึ่งอาจจะไม่ใช่น้ำหนักที่มาก แต่การเล่นแบบนี้ก็ทำให้เรารู้สึกได้ว่าขาของเราล้าไปมากจริงๆ
ครับผมก็สำหรับท่าเล่นขาก็เอาประมาณนี้นะครับผม ก็เดี๋ยวมีงานด่วนงานช้างต่อครับผมก็วันนี้เท่านี้ครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้กับช่องผมด้วยนะครับผมแล้วพบเจอกันคลิปต่อไปครับผมบ๊ายบาย